มื้อวานคิวของยายฟ้าสาง มื้อนี้เป็นคิวของลุงบัดทีนี้ เอาลุงมึงสิกินหยัง เอ้ย หาแนวกินอยู่ จักสิกินหยังเว้ย นี่ร้านนี้ก็เป็นตาแซ่บ เนี่ย ร้านนี้ก็เป็นตาแซ่บ ไป เดี๋ยวมา ไปอันนี้ก่อน เดี๋ยวสิมาเอาน้ำนำ ร้านนี้เลย เนี่ย ต้มยำแซบปากแตก เนี่ย เมนูมีหลากหลายครับผม ต้มยำแซบปากแตกคือว่าแนวนั้น อ้าว นี่เด้จานนี่ บอกเลยว่าราคาคุ้มค่าแฮง เอา พวกเครื่องเคียงผักหอมต่างๆ นี่เจ้าของร้านลาวก็นำเสนอเต็มที่เลย เอ้ย เอ้ย สิสั่งก็ฟ้าวสั่งเด้อ เร็วๆ เด้อ ว่าซั่น อ่ะ เอาถ้วยนี่ เอาจานนี่ เอาจานนี้ครับ จานนี้นะ ได้เลย อ้าว เดี๋ยวจัดการให้ เออ แซ่บบ่วะ บ่แซ่บกูสิขายได้บ่ แซ่บแน่นอน ว่าซั่น หยอก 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 อ้าว ทำการต้ม ตั้งหม้อแล้วก็ต้มมันลงไป ต้มไปอ่ะ เอา ต้มแล้ว ต้มแล้ว อ้าว เคี่ยลงไปครับผม คนๆ ให้มันเข้ากัน เป็นตาแซ่บอยู่ เห็นเขาเจ้าถือกายแล้วหอมตำดังเติ่งอยู่ว่างหั่นนี่ เอา ใส่ไปให้เบิด บาดทีนี้ปิดเตาแก๊สนะ ปิดเตาแก๊สแล้วให้พี่สาวมาปรุงว่าซั่น เอา ได้ครับ ได้ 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 จัดการให้ ใส่ปรุงเลยบ่ เดี๋ยวปรุงให้ก็ได้ เอา นี่ เอา ต้องแซ่บซั่น เอา เรียบร้อย ใส่เบิดซุอย่าง จัดไปครับ นี่ อันนี้เป็นอะไรวะ อันพริกแกงบ่ บ่แม่นเว้ย อิหยัง พริกเผา เออ เติมบักนาวบาดเด้อ เติมลงไป คน คน คนให้มันเข้ากัน มันจั่งสิแซ่บสินัวแล้วพี่น้อง โอ้ ฟดแล้ว เริ่มหอมแล้ว มีกลิ่นแล้ว ซิมก่อน โอ้ สุดยอด แซ่บ แซ่บ แซ่บครับ แซ่บ อันนี้อย่าดราม่าเด้อครับ อันนี้ผมให้ลาวซิมอะนะ บอกลาวว่าซิมแน่ว่าซั่น อ้าว แซ่บบ่เอื้อย
เอ้ย เติมความนัวกัน มันบ่ค่อยนัววะ เอา
เอาเลย เอาเจ้ เอาจัด เอา ผักหอมซอยต่างๆ ใส่ลงไป สุกแล้วก็พักก่อนจักคราว บาดนี้ก็สิมาเติมน้ำบักนาว โอ้ บ่แม่น เติมนม นมข้น นมข้น มันก็จะเป็นต้มยำน้ำข้นนะ อ่ะ บาดทีนี้ เอาใส่ถ้วยเด้อ ว่าซั่น เอาถ้วยก็ได้ จัดให้ เอา เดี๋ยวเทให้ เป่งน้ำใส่ โอ้ โอ้ย หอม คือหอมแท้วะ เป็นตาแซ่บอยู่เด้ดิ ใส่ผักเข้าไปเติมอีก เอา นี่ แล้วล่ะ เอา ฮับเอา ฮ้อนเด้อ โอ้ ดมเบิ่งดู โอ้ หอม หอมชื่นใจว่าซั่น เอา ทำการวางก่อนจักคราว เอาช้อนก่อน คน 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 ตักขึ้นมา คนเบิ่งดู เป็นตากินอยู่เด้พี่น้อง นี่ เดี๋ยวไปกินอยู่โต๊ะว่าซั่น ก่อนสิไป ขอแวะเอาน้ำร้านว่างหั่นก่อน เอาน้ำเนี่ย น้ำส้ม น้ำนี่บ่ บ่ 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 น้ำนั่นบ่เอา เอาน้ำนี่ น้ำส้ม น้ำส้ม น้ำส้มแก้วหนึ่งได้ค่ะ แล้ววะ จัดไป จัดการให้ เจ็บ ไป เรียบร้อยค่ะ เอาหลอดได้อค่ะเด้อแดด อ๋อ โอเคครับ ว่าซั่น หยิบไปละบัดปึ๊บ เอา เฮ้ย เฮ้ย จ่ายเงินแม่ บ่แล้ว บ่จ่ายแล้ว บ่จ่ายเงิน บ่ บ่ มือบ่ว่าง เอา ยากกูอีกละ เอา บัดทีนี้ เอา มีข้าวเหนียวพร้อม มันสิเข้ากันบ่ล่ะ เมียก็ได้ เอาข้าวเหนียวมาให้ เอา เอาข้าวเหนียวกินกับต้มยำ แซ่บบ่ล่ะ เออ อันนี้ปลาหมึก ปลาหมึก นี่ สด ฮ้อนๆ โอ้ย ฮ้อน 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 ว่าซั่น โอ้ย ฮ้อน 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 <laughs> ฮ้อน เอาเติมน้ำเข้าไป เอา แต่ว่าเป็นจั่งใดล่ะรสชาติ ขออีกก่อน ตาย โอ้ย แซ่บ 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 แซ่บอยู่ แต่มันฮ้อน ว่าแซ่บนี่กุ้ง สิมุมกุ้งคักๆ เมียก็ดึงถ้วยไป หยิบกุ้งหนีจากบาดนี้ ซัดใส่เข้าปากแล้วบ่ได้ซัดแตก เออ เมียแย่งกิน เรียบร้อย กุ้งแฮงมีโตเดียว โตใหญ่ๆ บาดนี้ นี่ โอ้ยเนาะ เอาไป ไปซดต่อ
เอากะได้วะ โอ้ยเนาะ
จั่งแม่นกะได้เมีย เอา ว้าว ฮ้อนอยู่แต่กะแซ่บ
นี่กุ้งแซ่บยังค่ะพี่น้อง แซ่บ